ในเมืองเขาล่ะ
เอ้าก็กูคนเมืองหลวงอะ
แม่พูดเต็มปากเต็มคำ
กูเกิดในเมืองมึงก็รู้
ไหนเงาหัวไม่มีแล้วเนี่ย
ลุงเป็นคนในเมืองนี่
จ้ะ
พูดแล้วจะหาว่าคุย เดี๋ยวเล่าประวัติให้ฟังซะหน่อย ลุงไม่ธรรมดานะ เป็นนักรบฝีมือดี ไม่ว่าสู้รบปรบมือกับใครก็มีชัยที่นั่นอะไรวะเขี่ยเรื่องวะ ลุงเนี่ยเก่งนะ ไทยเหนือไม่มีใครสู้ลุงได้ ถ้าพูดชื่อต้องรู้จัก ลุงนี่ชื่อว่า ราม
เฮ้ยหากไม่ทำอะไรแกอย่าได้ไปบอกมัน มันจะเพียงจะฟันแล้วมันได้มาเจอมึง หากไม่ตามมาพบมันนี่แหละคือต้นที่หนึ่งแต่จะฆ่ามึงมันถึงจะฆ่าเมียโกหกโกหกไว้โกหกโกหกไว้ทำอะไรพูดอะไรไม่ต้อง
เฮ้ย ขยันร้องเลย
บอกโกหกโกหกไว้โกหกโกหกไว้ทำอะไรพูดอะไรไม่ต้องบอก
เอาให้ตายไง
เกือบตายแล้วค่ะ
เฮ้ยมึงจะเวลาร้องมึงหรือเปล่าเนี่ย
แม่เขาขอมา
เขาจะเล่าประวัติให้ฟังอยู่ไปร้องทางอื่น
ประวัติเอาไว้เล่าหน้าเมนเถอะ
แน่อันนั้นมันคนตาย
มันจะใกล้แล้วล่ะ
ไม่เชื่อถามไอ้สองคนนี้ดู
ไม่รู้
มันรู้จักลุง
อย่ามาชี้
ลุงเนี่ยโอ้โหเก่ง มึงก็เคยสู้รบกับกูไง
ไม่เคย
นี่กูจำหน้ามึงได้หน้ายาวเหมือนรองเท้าแตะกูจำได้เลย
เฮ้ยถอนเหรอ
กูเป็นยาม ไม่เคยสู้
ลุงเก่ง ลุงเนี่ยมีชื่อเสียงในไทยเหนือ
ลา
ชื่อลุงเองต้องรู้จัก ลุงชื่อว่าราม
ลา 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 ลาตอนรามขอลา
เอาเฮ้ยเริ่มแล้วเหรอ
ลา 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 ไม่มียัดหาขโมยเขากิน
ไอ้กูตกเช็ด
มันร้องลาอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีปัญหาขโมยเขากินเลย
ลิเกขี้ขโมยนี่ไง
มึงว่าใครขี้ขโมย
ก็ร้องอยู่เนี่ย
ไม่มีปัญหาขโมยเขากินนะร้องเมื่อกี้อะ
อย่าพูด อย่าพูดอย่างนี้ถ้าถ้าพูดเรื่องขโมยเนี่ยว่ากูขโมยเดี๋ยวกูลาออกเลย
อ้าวแล้วออกมา